อ่ะ เดี๋ยวผมถอดอาวุธนิดนึงนะฮะเดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวเลยนะครับ เอาคนตัวเล็กสุดก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่อ่ะ
สวัสดีครับสิทธิกรตั้งพิทักษ์ไพบูลย์ครับ
ครับผมชื่อเล่น
ฟีฟ่าครับ
ฟีฟ่านะฮะผมแทงได้นะฮะไม่ใช่นะอ่ะท่านนี้ครับ
สวัสดีครับชื่อนายโชตินันท์ภูมิใจโชติครับชื่อเล่นชื่อบาสครับ
ไม่ต้องเขินนะฮะน้องบาสนะฮะคุณบาสนั่นเองท่านนี้ครับ
สวัสดีครับผมสิทธิกรกาวีครับเบียร์ครับ
คุณเบียร์นะฮะน้องเบียร์นะฮะแต่ละท่านประสบการณ์กี่ปีแล้วอ่ะเรียงกันเลยดีกว่าถือเลยรอๆเลย กี่ปี
สองปีครับจะเข้าสาม
2 ปีจะเข้า3ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เรียนมหาลัยปีหนึ่งครับ
เฮ้ยเรียนอยู่ด้วยเรียนที่ไหน
ราชภัฏจันทร์เกษม
จันทร์เกษมตรงนี้เอง
ครับ
ขอให้โชคดีครับน้องเกรดดีๆครับท่านนี้
ก็ประสบการณ์ เข้าปีที่สี่แล้วครับ
เข้าปีที่4ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เรียนเหมือนกันครับ
เรียนที่ไหน
กศนฮะ
กศนนะฮะอย่าดูถูกนะครับผม KSN นะฮะ ท่านนี้
2 ปีครับ
2 ปี
ครับ
โอ้โหทำอะไรอยู่ครับเรียน
เรียนเหมือนกันครับ
ก็เป็นนักศึกษาอยู่นะ
ครับ
มีจิตใจที่สุดยอดมากเลยอ่ะเดี๋ยวโชว์เลยดีกว่าสาธิตเลยดีกว่าในการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุนะฮะ คอหัก สาธิตเลยดีกว่า
ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตในการขาหักแล้วกัน
ครับผม ขาหัก เอาแต่ละ step เลยดีกว่าที่มีอุปกรณ์ฮะจะช่วยเหลืออะไรบ้างอ่ะขาหัก
ครับ ก็ สมมุติเราไปเจอผ
ครับผม
ู้บาดเจ็บ เราถึงที่เหตุปุ๊บ
เฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าขาหักลักษณะเป็นยังไงอ่ะถ้าขาเขาหักอ่ะ
เราก็ต้องดู
กระดูก เวลาขาถ้าตรงๆมันก็จะตรง
ครับผม
แต่ถ้าเวลาขาหักปุ๊บกระดูกมันจะ
แต่ถ้าขาหัก
ปูดบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
ปูดขึ้นมาบ้าง
มันจะนูนขึ้นมาให้เรารู้
บางที ใช่ฮะ
ใช่บางทีก็จะโผล่ทิ่มออกมา
เลย
บางทีก็โผล่ใช่
แล้วแต่สถานการณ์ค่ะ
อ๋อณจุดต่างๆแบบท่อนนี้หักมันก็จะแดกขึ้นมาเหมือนพวก
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
นักบอลใช่ไหมที่โดนเสียบประมาณนั้นป่ะ
ใช่ใช่
อ่ะขาหักข้างนี้ มีการ save ยังไงครับผม
ก็คือเรามาถึงเราต้องประเมินผู้บาดเจ็บก่อนมีสติไหมถามตอบรู้เรื่องไหม
ครับ
มีบาดแผลตรงไหนบ้าง
test ยังไงอะ test ยังไง
ก็
คุณครับ
คุณเรียกเราต้องไปถึงปุ๊บเราต้องแนะนำตัวก่อนว่าเรามาเป็นเจ้าที่
คุณ
มา
เรา
อะยังไงยังไงยังไง
ช่วย
ก็คือคุณ รู้สึกตัวไหมเป็นอะไรบ้างไหมเจ็บตรงไหนผมมาจากเจ้าที่ศูนย์มนุษยธรรมสน.ชัยนะครับมาช่วยเหลือนะครับต้องแนะนำเขา
ครับ ครับผม ส่วนมากเจอคนเมาเนี่ย
เจอคนเมาก็บางทีก็แกล้งตายก็มี
เฮ้ยคนเมาเนี่ยแกล้งตาย
ก็คือเราไปถึงปุ๊บถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
ก็เจอไม้ตายเลย
ต่อนั้นเขามีสติถามเขา
ก็ คุณเจ็บตรงไหนบ้างไหมเขาถ้ามีสติเขาก็จะบอกว่าเจ็บตรงขาเราก็รู้แล้วว่ามีตรงขา
ครับ ตรงขา
เราก็ไปไล่ดูเลยจับค่อยๆจับ
เราต้องไล่จับเลยใช่ไหม
ไล่ดูว่าเพราะกระดูกมันจะพอลูบไปปุ๊บถ้ามันกระดูกหักปุ๊บมันก็จะนูนขึ้นมาพอเราปุ๊บรู้แล้วกระดูกหัก
กระดูกหักแล้วขั้นตอนต่อไป
กระดูกหักปุ๊บ เราก็
ครับ
เราก็จะช่วยกันประคองในท่าที่บาดเจ็บให้น้อยสุดถ้ากระดูกมันจะหักมันจะเป็นอย่างนี้กระดูกปกติมันจะเป็นอย่างนี้แต่เวลามันหักแล้วมันจะเก
ครับผม ครับ เกยกันขึ้นมา
ยขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อเวลาหักแล้วมันจะดันปุ๊บเกยขึ้นมาเลย
ใช่ครับ ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าหักก็เกยอย่างนี้
อ่ะ ครับผม อืม
เราก็ต้องดึงให้กระดูกเพื่อว่าให้มันจากเนี้ย
ให้มันชนกัน
ให้มันถอยลงมาแล้วก็ชนกัน ฮะ
คือว่าเข้าร่องเดิม
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนพวกกระดูกไก่หักอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วเรา ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ลักษณะเดียวกันเลย
เราก็นะพอเราดึงกระดูกเสร็จปุ๊บเราก็ดึงมาปุ๊บ
ครับ
แล้วก็เราก็เอาตัวบล็อกขามาใส่ ให้เพื่อประคองให้มันอยู่ไปกับที่
เออ ครับผม
ครับผมเวลาถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้ถ้าเรายกผู้บาดเจ็บไปมันก็กระดูกมันก็จะทิ่มทิ่มไปทิ่มไปทิ่มไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็เลยมี
ทิ่มเนื้ออีกเนาะ
ใช่ครับ
อักเสบกันไปใหญ่
เราก็เลยต้องมีอุปกรณ์พวกนี้เข้ามา
อ่ะ ครับผมการเข้าไปอย่างนี้
ครับ ฮะ
ปึ๊บ
ฮะ แค่นี้
อืม นี่คือดามแล้ว
ดามแล้ว
แล้วในการเคลื่อนย้ายฮะคนขาหักก็ขึ้น เปนี่เลยหรือว่าไงฮะ
ถ้าเรามาถึงที่เหตุก่อนเราต้อง มีคนหนึ่งบล็อกคอเพราะคอเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
เออถ้าหักไป
เพราะเส้นประสาทมันขึ้นไปที่หัวหมด ฮะ
อ๋อ
ก็คือเราไปถึงที่เหตุปุ๊บเราก็มันจะมีในทีมผมก็จะแบ่งหน้าที่กันเลยปุ๊บคนนี้ก็จะเป็นบล็อก
ต้องบล็อกคอก่อน ครับ ครับผม
head
อ๋อ
เป็นคนบล็อก
ในการช่วยเหลือแต่ละครั้งนี่กี่ท่านฮะที่เข้าไปเนี่ย
สี่คนขั้นต่ำสี่คน
สี่คน ต่อหนึ่งผู้ประสบอุบัติเหตุ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
สี่คนเลยนี่เลยอย่างที่เห็นอ่ะบล็อกคออย่างนี้ก่อน
สี่คน บล็อก
ปึ๊บ
คนหนึ่งก็จะต้องจับ เพื่อว่าให้เปิดทางเดินหายใจด้วยถ้าอันนี้มันก้มอย่างนี้ทางเดินหายใจก็จะปิดเราก็ต้องเปิด
อ๋อมันจะ อ๋อ
ตัวนี้ก็ใส่
ครับ
ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ collar นะครับ collar ไว้เป็นที่ดามคอ
คอล่า อ๋อ
อย่างเงี้ยฮะ
นี่เลย
ครับ
ดันคางไว้ด้วยเพื่อให้หายใจสะดวก
และการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บก็ต้องมี
เคลื่อนย้าย ปึ๊บ มีนี่เลยฮะ
ครับ
เอนี่อ่ะยังไงยังไง
เราก็ต้อง ถ้าสมมติขาหักข้างนี้เราก็ต้องพลิกตัวแต่ตรงนี้มันเป็นฐานไม่ได้เพราะมันต้องรับน้ำหนัก
เออ ขาหักยังไง
ฮะขาหักเราก็ต้อง มาอยู่อย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เราก็ต้องจับ
จับ
การจับพลิกตัวมันไม่ยากฮะจับแค่นี้ ให้ทุกอย่างของร่างกาย
ตามอยู่แนวเดียวกันหมด
ตามมาอยู่ในแนวเดียวกัน
เอาแล้วขาเขาอย่างนี้มันไม่มีการบิด
ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้เราบล็อกไว้แล้ว
อ๋ออยู่ในบล็อกแล้วยังไงก็ไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวอะไรใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะ นี่เราก็เลื่อนเข้าไป
อ๋อ
คือสิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องเอาต้นคอกับสะโพกให้มันแนวสันหลังฮะให้มันตรงกัน
ครับ อืม
ฮะ
ปึ๊บแล้วก็บล็อกเลย
บล็อกเลยใช่
บล็อกปั๊บ
นะ
อืม
ก็เป็นประมาณนี้
สี่คนต่อหนึ่งผู้ประสบนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็ล็อก
ก็คือเราจะแบ่งหน้าที่กันทำแล้วจะรู้กันเลย
ล็อกล็อกหัวอย่างนี้เลยไม่ให้เหวี่ยงไม่ให้อะไรเลย
ฮะ
อ๋อ ล็อกอีก
อุปกรณ์พวกนี้มันทำ safety ไว้
ครับ
ยกตั้งขึ้นได้หงายขึ้นได้บางทีไปเจอคนอยู่ตึกถล่มอะไรเงี้ยก็
ตึกถล่มด้วย
สามารถเอาออกมาได้
โอ้ย นี่เลยเข้าล็อกเลยนะฮะ โอ้เห็นแล้วสุดยอดมากเลยฮะ safety มากจริงๆล็อกบล็อกทุกอย่าง นี่เลยรัด
ฮะ
จำเป็นต้องรัดแน่นไหมฮะ
ก็ถ้ามันต้องดูบางเคสนะฮะ
อ๋อ
ถ้าบางเคสเขาเจ็บหน้าอกเราก็ต้องคลายออกไม่ต้องรัดแน่น
ต่อไปคือ
การยกก็ต้องมี
ยก การยก
ฮะ
พร้อมกันด้วย
คนหัวก็จะเป็นคนนับ
คุณหัวนับ
ฮะ1 2 3ยก
ปึ๊บ
มันก็จะยกเป็นแนว
อย่างนี้เลย
ครับ
แล้วก็
เราตั้งก็ตั้งได้เพราะอันนี้เป็น safe อยู่แล้ว
<laughs> นี่คุณผู้ชมโอ้โห
ฮะ คว่ำได้เอียงได้ทุกอย่างเพราะมันอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็เป็นการ
ครับ
safe
นี่เลยฮะ เฮ้ยคนขาหักก็ตั้งอย่างนี้ได้เลยจับ
ได้ครับได้ครับ เพราะไอ้ตัว spinal board นี่ก็เป็นของอเมริกา
โอ้โห
ก็ผ่านการรับรองมาหลายค่ายเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
สุดยอดมากเลยฮะคุณผู้ชมนะเดี๋ยว
ครับ
<laughs> ต้องสัมภาษณ์ท่านนี้นะความรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนนี้
แน่นครับ
แน่นครับเลยนะ รู้สึก safety ไหมเมื่อสักครู่นี้ในการช่วยเหลือ
Safety ครับตอนนี้ขาก็ลอยนะครับไม่ใช่ติดพื้น
เฮ้ยนี่ขาลอยเหรอ
ครับผม
คือล็อกตรงขานี่ไม่ให้ขาหล่นด้วย
ครับ
อ๋อคือขาหักนี่ไม่ต้องกลัวเลยใช่ไหม
ครับ
คือว่าลอยอยู่ขาด้านนี้เลย
ครับผม
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับขาแต่ว่าไปจังหวะนั้นมันก็ชาอยู่เนาะ
ครับผม
<laughs> โอ้โห สุดยอดมากเลยนะเดี๋ยวให้ดูด้านนี้แล้วกัน นี่ฮะคุณผู้ชม safety ของเขาดีจริงๆนะฮะสำหรับศูนย์นี้แมนจริงๆฮะขอปรบมือก่อนทีนึงนะฮะ โอ้โห ปล่อยเดี๋ยวจะหายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก
เดี๋ยวน้องชายจะหายใจไม่ออก โอ้โหนะคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะ เรายังอยู่กับนี่เลยทีมงานของศูนย์มนูธรรมนะฮะแล้วมีกูรูนะฮะสุดยอดเลยนะฮะสำหรับกูรูท่านนี้นะแค่พูดชื่อนะ เกาหลีมากเลยนะฮะพี่ลีจองแชร์ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ สามารถพูดคุยกันได้นะฮะโทรกันเข้ามาครับผมที่ 021674199 นะครับและ SMS มาทักทายกันนะฮะหลายท่านอาจจะรู้จักกับเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้แล้วนะฮะหรือว่าอยากทำความรู้จักให้มากกว่านี้นะครับถามสารทุกข์สุขดิบได้ถามความสามารถของเขาถามประสบการณ์ที่เจอมานะหรือว่าประสบการณ์เรื่องเสียวๆก็ได้นะคุณผู้ชมโทรกันเข้ามาและ SMS กันเข้ามาทักทายกันนะครับผมที่ 4123304 นะครับแต่ช่วงนี้นะฮะเรายังไม่มีภาพให้ดูใช่ไหมเรามีภาพให้ดูอีกแล้วครับผมสำหรับคนที่แบบว่า เมื่อกี้เราได้ดูแบบว่า ในไทยนะฮะแต่ ตอนนี้นะฮะ international นิดนึงนะฮะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นยังไงไปชมเลยครับ